ขอกลับสวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Melon Playground เดี๋ยวเราไปดูเรื่องกันเลยสามไป ชายผู้นี้เป็นผู้ที่ผ่านประสบการณ์รบมามากมาย หลายการรบ เขาคนนี้คือผู้ที่ไม่มีวันตาย เฮ้ย กูไม่มีวันตายเว้ย ไม่มีวันตาย และนี่คือโฉมหน้าของหมู่โจร ที่นายทหารคนนั้นกำลังจะไป จัดการ เฮ้ย เพื่อน ทำอะไรนี้ว่าวันเนี้ยไม่มีอะไรทำเลยว่ะ ชกหน้าแม่ง อุ้ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรดี ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี อ๋อรู้แล้วทำอะไรดี อืม หาหมอตู้ คิดดูดิต่อยแรงขนาดไหนแขนขาดเลย เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนทำอะไรดีอ่ะเพื่อนทำอะไรดี เฮ้ย ขโมยของไหม เออว่ะอย่างนั้นก็ดี เออแล้วก็เราไปทำกันปะปะ เฮ้ยเพื่อนว่าแต่เอ็งรู้จัก moonwalk ปะ moonwalk เหรอ moonwalk เหรอ อืม พอรู้จักอยู่อะทำไมอะ ก็ฉันจะทำมันยังไงล่ะ อืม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  อะไรของมันวะ ขณะที่มัน กำลัง คุยกันอยู่ ฉันก็เห็น แต่ก่อนอื่น ต้องหาที่กำบังก่อน ว่าแต่ฉันจะขึ้นไปยังไงเนี่ย ทั้งทั้งฉันที่ก็ฉันก็มีที่กำบังแล้ว ว่าแต่ มันทำอะไรกันอยู่วะ เฮ้ยเพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ็งสนเอ็งสนใจซื้อนี่เปล่าวะ เนี่ยไอยาเนี่ยมันเป็นยาที่ เวลาโดนยิงหรืออะไรอ่ะ มันก็ทำให้หายเป็นปกติได้ภายในวิเดียวนะเพื่อน เฮ้ยจริงเหรอเท่าไหร่อ่ะ อ๋อเพื่อนไม่แพงสามหมื่นเอง ฮะสามหมื่น บ้าปะเนี่ย ยาอะไรแค่สามหมื่นโคตรแพงเลย มันคุยอะไรกันวะเมื่อกี้ ได้ยินไม่ชัดเลยว่าแต่หาอะไรมากำบังกันดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ดิ มีของกำบังแล้วนี่หว่า จะหาของกำบังทำไมวะ ที่ยืนดิต้องหาที่ยืนมารู้แล้ว เฮ้ย อันนี้ แค่นี้ก็เสร็จละ จะเวลาแอบส่องแล้วว่ามันทำอะไรกัน อุ้ยไหนมันทำอะไรกันอ่ะเอ้ยมันซื้อขายยานี่หว่า ซื้อขายยาที่มันมีแค่ของทหารนี่หว่า เฮ้ยอย่างนี้ต้องไปจัดการแล้ว เฮ้ย สรุปสรุปเองจะเอาปะเนี่ยเฮ้ยอะไรเอาอันนี้ใช่ปะ เออใช่ จะจะเอาไหม เออเอาเอาเอา แป๊บนึงเดี๋ยวเอาเงินให้แป๊บนึงเดี๋ยวเอาเงินให้นะเออรีบเอาเงินมา ตัดภาพไปที่ทหาร อ๋อมันคุยเรื่องนี้นี่เอง ได้เวลาจัดการละ โอ๊ย โอ๊ยอ้า ว้า ว อ้าโอ้ อ้าอ้า เจ็บหลังโอ้ยเจ็บหลัง ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ามันเป็นอะไรกันวะ เออ ของเราได้ผลขนาดนี้เลยว่าแต่ ยานี้ใช่ยานี้ใช่ปะ วางปืนก่อน วิ วิ เอ้ยวางปืนดิ เอ้ยวาง โอ๊ย เอืมไม่เป็นไรหรอกมั้ง ลองฉีดหน่อยแล้วกัน เออ ดีจริงๆด้วยอ่ะว่าแต่ มันไปไหนกันวะ ว้าว เราทำถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย หนึ่งปีผ่านมา เฮ้ยในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วสินะ พร้อมแล้วครับผู้หมวด พร้อมแล้วครับผู้หมวด เออพร้อมแล้วก็โดดไปซะ ครับรับทราบครับ ยายา จ้า ฮายา ลา ลมไม่กลางอ่ะเฮ้ยทำไมลมไม่กลาง อ้า โอ้อ้า อ้า ลมไม่กลาง เออ เฮ้ยว่าแต่ ทำไมเรายืนขึ้นได้วะ เราควรจะเจ็บดิ หรือว่า เฮ้ย อะไรอ่ะอ้ายโดนดึงอีกแล้ว อ้า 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 ว้าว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  แขนก็ขาดอยู่ ไอ้ อ้าว อย่า เฮ้ยเอออย่าอย่าอย่าบอกนะว่าเขาเขาให้ฝึกใหม่ ว่านี่คือบทเรียนใหม่ เฮ้ยจ้า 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 เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ยเขาตึงเราไปแล้ว นี่คือบทเรียนใหม่แน่เลย ชุบ พร้อมโดดไม่โดดโดดครับโดดไม่โดดโดดครับ ก็ไม่น่ากลัวนี่หว่า ล่องลอยในอวกาศ เฮ้ย นี่ไงลมกลางสักที ปลอดภัย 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 ปลอดภัยปลอดภัย วิทำไมโดนดึงอีกแล้วว้ายโอ๊ะ เออเออเออ อืม อืม นี่ฉันตายแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย ทำไมมัน ฉันตายแล้วใช่ไหม เยอะ เหตุด่วนครับเหตุด่วน มีผู้เสียชีวิตเป็นทหารรายหนึ่งครับที่กำลังนำส่งโรงพยาบาลครับ โดยนำส่งโรงพยาบาล melon เพกาว นี่คือนี่คือสภาพของเขานะครับที่ เสียชีวิตจากการโดดร่มครับ เดี๋ยวหมอเนี่ย จะพยายาม ฟื้นคืนชีพเขาอีกครั้งครับแต่ไม่แน่ใจครับว่าจะฟื้นคืนชีพได้ไหม หมอครับช่วยชีวิตเขาทีเถอะครับ หมอครับช่วยชีวิตเขาหน่อยครับ <laughs> งั้นเดี๋ยวหมอจะพยายามช่วยแล้วกันนะ เอ่อแต่ถ้าเขาไม่ฟื้นคืนชีพก็เสียใจด้วยนะ ผมจะพยายามช่วยเต็มที่ ขอบคุณครับหมอขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับหมอ เอ๊ะว่าแต่หมอครับจะจักจะรักษาพี่ผมยังไงครับ หมอก็จะรักษาด้วยวิธีนี้ไงล่ะ <gasps> ฉีดฉีดยาเหรอครับ ใช่แล้ว ฉีดยา แล้วมันจะช่วยพี่ผมได้จริงๆเหรอแค่ฉีดยา เชื่อหมอดิหมอเรียนมา ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะเชื่อหมอก็ได้ นี่ อ้าว หมอไหนบอกก็ช่วยพี่ผมได้ไง ช่วยได้อยู่แล้วแต่ว่าปรับท่าอันนี้หน่อย ผมปรับให้นะครับ นี่หมอผมปรับให้แล้ว เห็นไหมเขาฟื้นคืนชีพแล้ว หมอทำไมพี่ผมไม่ลุกอ่ะ เอิ่มเดี๋ยวเดี๋ยวหมอลองฉีดให้อีกทีนะ เอ่อ หมอหมอก็ไม่รู้จะช่วยแล้วยังไง แต่ว่าหมอจะมีวิธีหนึ่งแต่ว่าพี่แกต้องใส่ ไอ้หลอดไอ้หลอดเนี้ย หลอดเนี้ย ตลอดชีวิตนะ ได้ครับหมอ จากที่หมอดูแล้วพี่แกเหมือนจะเป็นอัมพาตอะ เออ ไม่เป็นไรครับหมอแค่มีชีวิตก็พอแล้ว โอเค เออ เออหมอบอกว่ามีจะมีวิธีหนึ่งนะที่ ยื้อชีวิตพี่เองได้แต่ว่าพี่เองจะกระตุกบ่อยมาก ได้ครับหมอผมไม่มีปัญหา นี่ จงเชื่อมั่นในตัวหมอเพราะนี่คือวิธีของหมอ เห็นใช่ไหม เห็นครับ สามสองหนึ่ง เอิมอันนี้ไม่ใช่ที่หมอคาดไว้เลย พี่เองกลับมีชีวิตแล้ว อู้หู ว้าว ว้าวว้าวว้าวพี่ครับสวัสดีครับพี่เออ อ้า